ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเอาเพื่อนคลิปนี้มาดู มาดูดับสิบบนนั้นเพื่อนนะ ดับสิบบนเข้ายาวๆนั้นเพื่อนนะ เข้ามาสองปีกว่านั้นเพื่อนนะดับดับผ่านมาสองปีกว่า สองปี เท่าไหร่นี่ ทั้งรวมทั้งหมดแล้ว ห้าสิบกว่างวดนั้นเพื่อนนะ ครบหนึ่งปี ครบสองปี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้างวดงวดเก้างวดนี้เพื่อนปีที่สาม เก้างวดนี้ปีที่สามสองปีเต็มผ่านไป อ่ะก่อนเข้าดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปโลกนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทาง เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ <coughs> ดับสิบบนยาวๆนั่นเพื่อนนะ ยาวๆผมก็เพิ่งเห็นสูตร เพิ่งแกะได้ที่ว่า ดับสิบ ยาวๆอย่างนี้นั่นเพื่อนนะ ผมดับหน่วยล่างสูตรหนึ่งผมเขียนดับหน่วยล่างสูตรหนึ่ง ดับ มาปีกว่าหลุดไปหนึ่งงวดนั้นเพื่อนนะอันนี้ยังไม่หลุด หนึ่งหนึ่งสี่ อ่ะนี่งวดแรกนั้นเพื่อนนะ ก่อนวันครูนั้นเพื่อนนะก่อนวันครู ก่อนวันครูอยู่หลายงวดนั้นเพื่อนนะ ก่อนวันครูปีก่อนนู้นนั้นเพื่อนนะ โอ้ นี่วันครูมาอยู่งวดที่ยี่สิบห้านั้นเพื่อนนะ ยี่สิบห้า ปีหนึ่งยี่สิบสี่ยี่สิบห้านี่ก็หนึ่งปีแล้วเพื่อนนะ <coughs> มันถึงวันครูนี่ก็หนึ่งปี ยี่สิบห้ายี่สิบสี่ยี่สิบห้างวดหนึ่งปีเต็มมันถึงวันครูที่ผ่านมานั้นเพื่อนนะวันครู วันครูก่อนนะไม่ใช่วันครูที่ผ่านมานี่ ก็สองวันครูละ ตั้งแต่ปี ปีไหนเพื่อน เลขกลุ่มนี้ ห้าหนึ่งเก้า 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 หนึ่งโหปีหก ปีหกห้านั่นเพื่อนนะปีหกห้าปีหกหก ต้นปีหกหกนั่นเพื่อนนะวันครูเหมือนกัน วันครูเหมือนกันเนี่ยเพื่อนเนี่ย เป็นไหม ปากกา ไปนี่นี่ หัวนี้ ปีหกหกนั่นเพื่อนนะ ปีหกห้าปีหกหกออกปีหกหกพอดีเอาปีหกห้าทำเอาปีหกห้าทำนั่นเพื่อนนะเอาปีหกห้าทำ <coughs> ฝั่งนี้ดับสองตัวนั่นเพื่อนนะสูตรนี้ มีสองสูตรสูตรนี้ดับไปหนึ่งตัว งวดนั้นออก ห้าหนึ่งเก้านั่นเพื่อนนะห้าหนึ่งเก้าดับยาวๆนั่นเพื่อนนะดับยาวๆยังไม่ผิด ดับ สายแข็งเขาก็มีแล้ว ดับสายแข็งเขาก็มีแล้วดับ ท่านเทพเขาก็มีแล้วของเราดับสายยาวนั่นเพื่อนนะดับสายยาว ยังไม่ผิดเพื่อนๆยังไม่ผิด อ่ะผมจะเลื่อนไปเลยเพื่อน ห้านาที ยังไม่ผิดนั่นเพื่อนนะอันนี้คือดับดักสิบ ดับดักสิบบน ดับยาวๆนั่นเพื่อนนะนี่สองปีอยู่ฝั่งขวามือนี่เพื่อนที่ผมวงไว้นี่ นี่สองปีเต็ม สี่สิบแปด สี่สิบแปดอยู่ตรงขวามือ ดับยังไม่ผิดนั่นเพื่อนนะ ก่อนจะถ่ายทำผมคุยกับ ท่านทั้งหนองจอกนั่นเพื่อนนะเมื่อกี้นี่ อันนี้คือดับยังไม่ผิดดับยาวๆ ใครจะเลือกเอาหลักสิบกลุ่มนี้ก็ ก็ คิดอีกทีหนึ่งนั้นเพื่อนนะเพราะว่าเขายังไม่ผิด ถ้าผิดเหมือนดับดับหน่วยล่างผมนั่น งวดที่ผ่านมาดับห้าก็อยู่นั้นเพื่อนนะ อันนี้คือเราถ่ายดับ หลักสิบบนนั้นเพื่อนนะ ดับสิบบน ผมเขียน นี่เสร็จแล้วมัน เขียนข้ามงวดนั้นเพื่อนนะ นี่คือสูตรหน้ากระดาษ เอ สี่ ลงมาแถวที่สองหมดแล้วนี่เส้นใหญ่นี่แถวแถวสุดท้ายปกติเขาจะหยุดแค่นี้แต่ผมเสียดายกระดาษเลยลงมานี่อีก ขึ้นไปข้างบนเพื่อน ดับไม่ผิดนั่นเพื่อนนะ สูตรฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะบวกสามบวกสามยังไม่ผิดนั่นเพื่อนนะ ยังไม่ผิด ได้ตำแหน่งเสร็จแล้วมาบวกสามอีกทีหนึ่งคือยังไม่ผิด ถ้าผิดค่อยว่ากันนั้นเพื่อนนะมันยังไม่ผิดเหมือนกับ ดับ ดับหน่วยล่างไปล่วงที่หาดใหญ่นั้นเพื่อนนะของของเราสูตรนั้นตั้งแต่ดับมาผมก็มาถ่ายอีก ไม่กี่ครั้งผมก็เลิกทำ ต่อจากเมื่อกี้นี้นั้นเพื่อนนะ เมื่อกี้นี่ห้าศูนย์สี่ห้าศูนย์สามสุดท้าย อ่ะอันนี้คือต่อจากเมื่อกี้นี้ ต่อจากเมื่อกี้นี้ ข้างล่างนี่ สามสิบสาม สามสิบสี่ งวดนี้งวดที่สามสิบห้านั้นเพื่อนนะ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามสิบเก้า สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่สิบเนี่ยผมเขียนมาเป็นสี่สิบเอ็ด อ่ะไม่เป็นไรจำนวนงวดเฉยๆ ตัวเลขยังไม่ผิดนั้นเพื่อนนะ เนี่ยถ้าได้ตำแหน่งมาแล้วบวกสามนั่นเพื่อนนะ แปดบวกสามไม่ลุ ไม่ยังไม่ผิด ในเก้าบวกสามยังไม่ผิดหลักสิบนะเพื่อนนะดับเฉพาะหลักสิบนะ อันนี้เขายังมาร้อยมาหน่วยได้ อันนี้มาหน่วยได้ อันนี้ยังไม่มาสักตัวข้างล่างมานี่ ดับสิบอย่างเดียวนั้นเพื่อนนะดับสิบ ฝั่งนี้ ได้แปดบวกสามเป็นหนึ่งอันนี้ตัวเดียว ส่วนนี้ดับตัวเดียว ยังไม่ผิดนั้นเพื่อนนะเราหา ที่ว่าจะลดต้นทุนนั้นเพื่อนนะลดต้นทุนว่าเราจะไม่ไม่ใส่หลักสิบบน อ่า อ่าลงไปถึงงวดปัจจุบันเลยเพื่อน ผมเขียนเลยลงมา <coughs> งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาดับห้า ดับแปด ดับหนึ่ง งวดนี้ ดับสิบบนดับศูนย์ดับสามดับหนึ่ง ดับศูนย์สองสูตร ติ๊กสองติ๊ก ดับหนึ่งหนึ่งสูตร สองสูตร ติ๊กซ้ำกันสองสูตรอันนี้ก็สองสูตรนี่ก็สองสูตร นี่สองสูตรดับสองสูตรนี่ดับสองสูตร ดับสามสูตรหนึ่ง อืม เท่ากับว่าดับหลักสิบนั้นเพื่อนนะดับหนึ่ง ดับศูนย์ดับสามดับหนึ่ง แล้วก็สูตรที่ผม ไม่มาถ่าย ดับหกนั้นเพื่อนนะของผมมีสูตรดับหกอีกสูตรหนึ่ง อ่า ดับหกอีกสูตรหนึ่ง ผมไม่ได้ยกเข้ามาถ่ายเห็นเพื่อนแล้วก็มาบอกปากเปล่าเอา ถ้ามันผิดว่าผิดนั้นเพื่อนนะ ก็เลขหกอีกตัวหนึ่งนั้นเพื่อนนะ เลขหกอีกตัวหนึ่งก็ไม่ได้เล่น เลขแปดอีกตัวหนึ่งนั้นเพื่อนนะ ดับสิบ งวดนี้ ศูนย์สาม หนึ่งหกแปดจะไม่เล่นนั้นเพื่อนนะ จะไม่เล่น ศูนย์สามหนึ่งหกแปดก็ลองดูนั่นเพื่อนนะ ใครชอบก็จัดนั่นเพื่อนนะใครชอบก็จัด ศูนย์ สามหนึ่งหกแปดผมจะไม่เล่นนั้นเพื่อนนะในหลักสิบ ผมจะไม่จับคนไหนชอบก็จัดไปนั้นเพื่อนนะ ในหลักสิบของเรา เราตัดออกไปได้รู้สึกว่าตัดออกไปได้ผมเขียนเป็นชุดสองตัวบนไว้ ผมถ่ายหลักสิบแล้วถ่ายหลักหน่วยแล้ว ก็เอากลุ่มนี้ไปตัด ผมก็ไปนั่งตัด ศูนย์รู้สึกว่าจะไม่มีมีสามสามก็ได้ตัดออกไป หนึ่งก็มีในหลักสิบของเราก็ตัดออกไป หก หกก็มี ก็ตัดออกไปแปดนี่ไม่มีแปดนี่มันเลขดับอีกต่างหาก ในสูตรเราไม่มีเลขแปดผมจำจำได้สองชุดสองตัวบนของเรา ไม่มีเลขแปด ถ้าผมจำไม่ผิดนั่นเพื่อนนะ ไม่มีเลขแปด อืมไม่มีเลขแปดเพื่อนในหลักสิบของเราที่ผมถ่ายไปมีเลขหนึ่งเลขสามเลขหก หลักสิบเราจะเหลือแค่ สองตัว เหลือเจ็ดกับเก้า ตัดดับแล้ว ก็เป็นเลขเด่น เหลือเจ็ดกับเก้าเป็นหลักสิบนั้นเพื่อนนะเหลือเจ็ดกับเก้าเป็นหลักสิบ อืมเราก็จะเหลือแค่หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าสิบชุดนั้นเพื่อนนะเหลืออยู่สิบชุดแต่ก็ถ่ายชุดเต็มให้เพื่อนไป ชุดสองตัวบน ใครคนไหนไม่อยากตัดก็ไม่ต้องตัดคนไหนอยากตัดก็ตัดเลขดับมันไม่มีในกองสลากนั้นเพื่อนนะเรามาทำกันเอง อ่ะคลิปนี้เท่านี้เพื่อน ดับสิบบนนั้นเพื่อนนะ ดับมายาวห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดงวดนั้นเพื่อนนะ ถ้าผมนับจำนวนงวดไม่ผิดนี่อยู่ในเกณฑ์ประมาณนี้แล้วเพื่อนเนี่ย ห้าสิบกว่างวด ก็สองปีกว่านั้นเพื่อนนะ สองปีกว่าอ่ะ คลิปนี้เท่านี้เพื่อนดับศูนย์ดับสามดับหนึ่งดับ หกดับแปดนั้นเพื่อนนะ อ่ะ ผมไม่เอามาถ่ายอีกสองสูตร ไม่เอามาถ่ายอีกสองสูตร ผมมีแต้มร้อยหน่วย แต้มร้อยสิบผมคัดแต้มร้อยสิบร้อยหน่วยแล้วงวดนี้ ถ้าหลักสิบเรายืนอยู่ตรงนี้หลักหน่วยเรายืนอยู่ตรงนี้นั้นเพื่อนนะ อ่ะ คลิปนี้เท่านี้เพื่อน แล้วก็ได้ดับหลักสิบไปสี่ตัว ห้าตัว ดับศูนย์ดับสามดับหนึ่งดับหกดับแปด อ่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับ